อ่าสวัสดีครับผมผมอาจารย์ตี๋ พี ที เอส นะฮะวันนี้มาซ้อมมาสอนน้องแป๋มนะฮะ S วัน ที่ สายหนึ่งนะฮะคราวนี้เราก็มาดูว่า เป็น อี พี ที่เจ็ดละ อี พี ที่หกที่ผ่านไปแล้วนะฮะก็คือเกี่ยวกับเรื่องสักหลาดตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการฝึกซ้อมสำหรับมือใหม่นะฮะเพื่อจะให้เกิดการพัฒนาการส่งคิวได้ดีนะฮะการมองต่างๆได้ดีนะฮะมองเหลี่ยมมองอะไรคราวนี้เราจะมาดูเรื่องการส่งคิวได้ดีก็คือว่าเราจะซ้อมลูกนี้ เขาเรียกว่าตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะลูกนะ
ค่ะ
ตั้งศูนย์ของตัวเองก็คือว่าจะได้เราส่งคิวตรงลูกนี้เราจะต้องแทงเนี่ยหนูต้องซ้อมคือลูกลูกสีเนี่ยจะห่างจากจุดน้ำเงินเนี่ยหนึ่ง หนึ่งฟุต
หนึ่งค่ะ
ลูกขาวเนี่ยก็จะห่างหนึ่งฟุตแต่เป็นลูกตรง
ค่ะ
แล้วจะให้หนูซ้อมเนี่ยคือว่าให้มันแทงลงสองลูกเวลาเรารู้สึกว่าเอ๊ะผมหนูส่งคิวไม่ตรง
ค่ะ
หนูก็ต้องมาซ้อมมาซ้อมส่งคิวให้ตรงนะฮะนี่คือลูกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วก็จะมาเป็นลูกที่สองอ่าในนี้ฮะกล้องอยู่ตรงนี้อ่า นี่อันนี้ก็คือกระเถิบมา ให้ลูกขาวเนี่ยห่างจากลูกสีเนี่ยฮะลูกน้ำเงินลูกเขียวเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร
ค่ะ
อ่าแล้วหนูก็แทงสกรูให้ลง อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือ เรื่องการส่งคิวให้แข็งแรงแล้วก็ให้ตรง นะตอนนี้เราเหมือนกับเรายังเป็นมือใหม่อยู่นะฮะอาจารย์ก็ต้องให้ซ้อมพวกลูกตรงซะส่วนใหญ่ก่อน
ค่ะ
แต่พออ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งหลังจากนี้ไปเราก็จะซ้อมพวกเกี่ยวกับเหลี่ยม อ่า อ่ะไหนลองแทงลูกนี้ก่อน ลูกตรงนะฮะเอาขาวลงด้วยเอาขาวลงด้วยเนี่ยคือหัวคิวจะต้องเกิน center ขึ้นมานะลูก
ค่ะ
อ่า นะนี่แสดงว่าคิวเรากิน side นิดหน่อย
ค่ะ
นะเราจะได้รู้ตัวว่าอ๋อเราจะต้องปรับอะไรนะใช่ ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจว่าเราจะต้องปรับอะไร นี่ดีมากดีมากเนี่ยเราต้องซ้อมอย่างนี้บ่อยๆเพื่อเช็คตัวเอง
อันนี้ยัง ค่ะ
อันนี้เราเวลาเราแทงนั้นเราจะไปโดนเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมันนะลูกนะเราจะเช็คดูว่าเราเป็นคนส่งคิวกินข้างไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
เออ นะ นี่อย่างนี้เพราะเราไม่เคยไม่เคยวางอย่างนี้นะเอาใหม่ นี่หนึ่งตอนนี้อะไรคือหายไปลูก สปีดคิวไม่พอ เพราะว่าอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยแหมแทงเท่ากับลูกเมื่อกี้ใกล้ๆลูกนี้มันเมตรหนึ่งต้องแทงแรงกว่านี้นิดหนึ่งเอ
แรงขึ้นอีกใช่ไหมคะ
อ
ลูกนี้มันยากเพราะว่ามันไกล
ใช่ใช่ใช่ต้องซ้อมบ่อยๆนะ อ่า ซ้อมจนกว่ามันจะชำนาญ นี่ เนี่ยต้องซ้อมอย่างนี้บ่อยๆนะลูกนะ นี่เราจะตั้งให้ตรงเลยนะอันนี้เรียกว่าเก้าลูก นี่ <coughs> เนี่ยสี่ลูกนี้นะลงหลุมนู้นเราก็ตั้งตรงอย่างเดียวขยับมาเรื่อยๆสี่ลูกนี้ก็ลงหลุมนี้ เออส่วนน้ำเงินเนี่ยหลุมไหนก็ได้นะเอออ่ะลองดูสกรูอยู่กับที่เหมือนเดิม แต่ถ้าซ้อมอย่างนี้เราจะส่งคิวดีขึ้นทุกวันทุกวัน อ่า <laughs> นี่แหละ
<laughs> ยากกว่าเดิม
อ่ายากมากมันสำหรับโปรไงลูก แต่เราก็ต้องคือคือต้องต้องรู้หมดไงใช่ไหมอาจารย์ต้องตั้งให้หนูเราจะได้รู้ว่าซ้อมอ่าดีขึ้นเรื่อยๆเราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
แรงก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องลูกมันไกลใช่ดูหัวคิวกลางขาวแล้วก็หัวคิวกลางสีด้วย ดูกระบอกด้วย อ่าไม่ง่ายใช่ไหม
ยากมากค่ะ
นี่แหละยากมากสำหรับโปรอ่าอันนี้วางไว้ก่อนเราก็เถิบไปเรื่อยๆสมมติว่าเราตั้งใจแล้วเราก็ขยับมาเรื่อยๆ เออ
มันยากที่มันต้องเพิ่มแรงด้วยอะค่ะอาจารย์
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆกล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงเพราะเราต้องต้องฝึกเรายังใหม่อยู่ มือใหม่มือใหม่ อ่าที่เดิม <laughs> ไม่เป็นไร อ่าคราวนี้เรามาใหม่ อ่าต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาคราวนี้เราก็จะมาเริ่มง่ายๆใช่ไหม เมื่อกี้นี้สำหรับลูกตรงตอนนี้เราจะพอเอาเอาลูกเอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยมแล้วก็ control ขาวไปกินลูกต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะลูกนะ นะลูกนี้มันจะไม่ยากมากเพราะว่าเราจะวาง ลักษณะอย่างนี้ เออ เออ อืม <coughs> เราจะไม่ได้กินลูกสีนะลูกเราเอาลูกไหนก็ได้แต่ว่าเราพยายามแทงให้มันหมด เนี่ยไหมนะ
หมดแถวนี้เหรอคะ
อ่าไล่ไปเรื่อยๆใช่หลุมไหนก็ได้แต่ว่าต้องให้มัน เอ่อตบให้หมดรอเรื่อยเรื่อยๆลูกนี้จะไม่ยากมากสำหรับเรา อ่าเราก็ไปดูเรื่อยๆ เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่าเราก็แทงสกรูถอยกันได้หรอกถอยไปเบาๆ <laughs> ถอยเยอะไป
แรงมากค่ะอาจารย์
อ่าไม่เป็นไรอ่าไหนลองดูนี่ลูกนี้ แทงเต็มใบเบาๆจะลงไหมไหนลองดูสิ อ่าลูกแดงลูกนี้ อ่า เต็มใบเลยนะลูกอ่า อ่า อันนี้เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องมีความเข้าใจที่อาจารย์บอกว่าอ่ามันจะไปทางขวานิดๆใช่ใช่ตอนนี้ของหนูนะคือเต็มใบกันไปอย่างเงี้ย
เราก็ต้องเผื่อใช่ไหมคะ เมื่อกี้หนูลืมเผื่อ
ใช่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เลย
เอาไปทางขวานิดๆเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบเอ่อมันเหมือนกับเอ่อถ้าเราถ้าเราถ้าเราแบ่งถ้าไม่เกี่ยวกับต้นไหลอย่างเงี้ยนี่ใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือไอ้ตอนย้อนสักราชเนี่ยอย่างนี้ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอออ่าไหนลองดูนี่ลูกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปเผื่ออะไรเลย เพราะว่ามันอยู่ฝั่งขวา เออ เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะมีทักษะอ่าไหนลองตบน้ำเงินนี่ลูกกี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม น่าจะใกล้เคียงนะอาจารย์ว่านะ อ่า หนาไปนิดหนึ่งนะเราแทงเก้าสิบ เอาใหม่ที่เดิมขออีกทีหนึ่ง อ่า ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่แทงตรง <laughs> ยังยังเหมือนกับว่าขามันมาทางนี้อยู่นิดๆไม่เป็นไรหรอกมือใหม่ก็อย่างนี้แหละ ต้องค่อยๆ อ่านี่เราดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใกล้ๆอ่านี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มองตรงกับตรงก่อน ได้เลยใช่ไหม แต่พอเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะง่ายอันนี้เราก็คือฝึกซ้อมนะลูกนะ นี่กลางหลุมเลยใช่ไหมอ่าไหนมาลองดูดิลูกลูกนี้กี่เปอร์เซ็นต์ จะตบลงหลุมนี้กี่เปอร์เซ็นต์อ่าให้ดูเองนะลูกมองตรงกับตรงก่อน อ่าพอลูกพอลูกที่เป็นลูกหนาเนี่ยลูกเราต้องมองตรงตรงกับตรงก่อนทุกครั้งเพื่อเพื่อจะหาเปอร์เซ็นต์หรือองศาเขา อันนี้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เก้าสิบอันนี้แปดสิบอันนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเหรอคะ
<laughs> เออดูแล้วเอ้ยมันนะเออเดี๋ยวต่อไปมันจะชำนาญเลย เห็นไหมแต่ถ้าถ้าเราดูเองเราจะไม่เข้าใจนิดหน่อยใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกับว่าเรายังติด
แต่ขาวก็ยังไม่เสร็จ
ติดภาพอยู่ง่ายๆอยู่เอออ่าไหนตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ นะลองมองตรงกับตรงพอลูกหนาปุ๊บมองตรงกับตรงเลยลูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เก้าประมาณเก้าสิบค่ะ
อ่า เนี่ยถึงจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรามาดูลูกนี้ มาดูลูกชมพูนี่ลูกชมพูก็จะยากนิดหน่อยสำหรับเรานะคือลูกมันไกลแต่ว่าไม่ยากเท่าไหร่ อ่าเรามองนี่ลูกตรงกับตรง อาจารย์คำนวณดูว่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะประมาณ
อ่าถ้าตรงกับตรงมันอ่าอย่างเงี้ยเราก็จะดู อ่า โอเคลูก จบวันนี้ก็ดีใจด้วยนะนะที่หนูได้เรียนรู้ของดี
ค่ะค่ะ
พวกพี่ๆก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะฮะพวกพี่ๆน้าๆหรือเพื่อนๆแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ที่เคยเรียนกันไปหลายพันคนแล้วก็จะได้มีความเข้าใจสิ่งที่สอนน้องนี่น้องมือใหม่นะครับ อาจารย์ฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีลูก
ค่ะ ค่ะขอบคุณ สวัสดีค่ะ